บิสบายดีฟังในพี่น้องเด้อทักทายมึอนี่ก็มาตำมาคงกินอยู่ห่วงกับโบเนาะพากันมาตลาดพี่เต้ตลาดไปหาเนื้อย่างมึงตลาดพี่น้องเอ้ยพักแพงแพงกว่พี่ร้อยร้อยแปดสิบจองร้อยเนาะเจ็บปากนี่เบาบ่ได้บันไดแจะมาเสียงกับสกีนอยู่เนาะเออนี่เจ็บปากเลยกินเผ็ดไรโบ่เด้นักกินเผ็ดด้อนี่เอาเผ็ดหรือบ่เผ็ดเนี่ย ไอ้คมาเฟซเขาไคนาเนเออเขาก็ตกว่ายันเนุรลาดอกลาย้ไ hey. ป่ายรูมาได้มเนีู่้ที่ตาไม่ด้ติดตาไมเด้ี่องเอ้ยี่องปองไปเนาะเดือนหนึ่งร้อยคนโอ พยายามอยู่พยายามอยู่ปะโบนีงมันะเดี่ยงยั้คอเจ้าานจากเดี่ยงเลยสลองเลยฉอยังจบอยู่ขขอจบอยู่ว่าอยากให้มท่านปีใหม่เพราะอะไรสีสรองถึงว่าสิบไรเงินบไรเงี้ยน้เขาแต่เราคุณติดตามผ่านเออคุณติดตามผานเากระดีใจแตเาก็สิพยายาม ตาขากสีบคือกันได้ข่อยจองกบโทรศัพท์อยู่เนี่ยคือหาคุณติดตามได้จับคอยอยู่ได้จับคอยอยู่ต่างคนต่างได้จับกันอยู่มื่อนี้ก็ไล่ทรเลน่อนี้เจ้คุณติดตามน่อนี่แล้วปลาโบข่อยก็เอิอนแต่เจ้เหนแดดาะว่ามันติดป่าเขาเลยเอือนปลาโบมันโบสิบนป่าเอือนเจ้ซะติดตามเจ้ โอ้พี่ก็เียวเขียวนะหอรตาเทาท่ไตันีนี่ยรูระดอบ่นนี่โอ้รูะดอพี่น้องพี่น้องบ้างไรู้ระดอเปนาหานที่กินนั่นีู่ะดอไอ้แพงปีนี่มิตรของแพงโีนเนาะปีียังเลยทอปีเลยตัวปีค่กับเต็มซุซตัวน้จะเอาหาซื้อตัวหุ้มซือันนี้สองโลไอ จะกินเพกัอ๊เอาซ้าพีถูเพกโรอนเนาะไม่เนาะนี่เขกับบริมิไทยยังร้ายดอกมิตรตลาดตลาดอย่างเพี่น้องเขาบมหมองไตเด้อยสิไปใช้กับค่าการค่างานอยู่ไปใช้กับรเนาะไ่ได้สิไปวันพี่ตงไปยังไปซอยไปวงมาต่างๆมันจะทำนไมตงห ม่ต่างต่างก็ตู้งอสระอื่นีแล้วบมีอกเออแล้วกลับไปนั่นไปน่งหลาห้าไปยังไรอยู่ย,ยังสิเปลี่ยนมาเดี๋ยวกับ <c oughs> ที่ไม่เนี่ยก็เปลี่ยนบัดอีกนงเจ๊หาเงินก็นสี่เลยผู้หาหามันไลยดูกเต่าเรากอนะมเอาเอา,เอาซีมอ้วยเจ๊เด้ออะเ่อยไ มันนี้อันอาีิบัติคนยุดงายนะพี่น้องแต่ว่ายังอยู่ในห้องคุยกนยึดยุดง่าจะพัก่อนคนแค่บางมือก็ยึดอจักนี่ยอีสั่งมาเนเปียกเขาบแต่ว่าสิมาต่ำเหมืากจริงกะเพ่อนมวยซิ่เหนอต่ำย้เลกะเลปูนสองรอบโอ้ตายสิมา้อนนี้เด้อ คอยส,สบายเลยร้น,นี่มากเะเสร็จก็ไม่เปลี่ยน,นข้าขามากการฉลุดง่ากดปี้าค่ะเดี๋ยวค่อยหาเองกว่าไปสืดัดการเองกว่าอันนี้ยังนอนเพกระดดเนาะน้ำตาลกินน้ำตาลโมมีกล่องมมมค้าต่างกล่องเนาะเสร่จตงนี้ ขาตั้งกล้องย่ว่าหองโหได้เอากองบ๊อบดีมาใส่เนาะกลงตัวเองหนุกชาาเอาไปเด็ดนังจีนนรับ้นแบกลูุกช่ยเอาไปเด่นนังคิวเพ้าพี่เพ้าอยู่นะเฮ้ยนังต่อสูก่อนเขาวปานนงจีนนั่นแหละนังจีนแห็นน้นางขาดพยศเป็นเอามาเด็นมาตีมากแกลยูเดียวหดดเต้นเดอดท้อยุบเดียวฮักซัฮักเบบกไปเสื่องเอาไปเอาไปเสื่องฮะใจตัเองนนึงบะ พักนั่งยอเอามาหายแล้วนีนั่งโ้งตรงนี้ยี่ดีล้วนี่พักนั่งยอโบแมนดอกเตือนอ่ม่นยังนแบบว่าพอ้นีนก็ักนั่งปคงเดี๋ยวมาส่วนผสมกันส่วนย่อก็ส่อองาเกกระตุน้อยดอกเอมากินกับลาบมาด้วยคอพิ่ยหนึ่งหมื่เพื่อนเออเผื่อมากินกับลาบเอกินกับลาบน่ก็เหมือนแบบคูกอ๋อพาว่าเขาให้เพรแ่บดี นี่งคุตั๋คตีมันเสียหรอบนี่เนไ้มาตานมเป็นหนเดียวกันโอิงมือเสียนะเอิงมือเสียเหมือเดียวกันีจิงแต่เป็นคนได้มาากลุมันสีเอาความรังทุ่มสีเห็นครัวเทิง่เนาะพื่อีค้าอยู่นาินใรเเออออกมาตีออกมาตีบ้าอันอันคนรังนะ มืกี้ตามาคุ้งนกกันนี่แดะนกเหมือนชิดอดมีหายยู่เจ้าเครื่องก็ได้มีหยมอยม,ม,อมัส่าหะพ่เรี่กวันมัสย่าหะเนาะหอยมาซะิดอดกันขอบกีดเด้นขอบชิ้อดพัวขวบเนาะกีดเด้นพรโอเดะเจนี่แดะกิบีิทอดพัวพคนทงกันไม่นบอก เอาเอาเลยอ่เควมจริงหนจะยสิบ้าวควมจริงมาจรนะเออขึ้นอดนะีสิมบรารคปสาม่แน่เอาเลย่มนคงพี่อสเมื่อวันนี้ชุดยอดด้นี่เสด้เนี่ยเปลียนะสี่ล้วนะตานามงวานเช่นาจีนเช่เครือกุณได้ร้ายจีจิมเสดหน้าอย่างนี้่ลองดสิบขั้นค้ออีกปเด็นเนี่ย ก๋วยสีโลคขีปซอดก่วยก่อนบดตอนทาปลาแบบอุกกันเนาะสโน่สามีเธอดอ่ะสามีเนาะหมอกันตาป้าหา่คนก็ตาไม่คนตาเองมะตาเองเห็นเองเื้อนะข่าจีคือาบบ

ชิมแต่บัคง่าดจริหโอ้ยเมื่อไห้เย็บเอาเข่าปลาสวยเข่าปลาทัางไรด้วันนี้ปนตรงนตรงนตรงวะเขี่ยมาจางเทียมเขี่ว่าบนนั่น่ะเขี่ยมันอก่าเกกันบนน่นเเข็มคนเมื่อมาิมเสีมยเด้อน เอาใส่ไก่นะได้สิบกิเคือคุณเอาเอาหย่ำงกับบัคขือคุณเอาเอาใส่้มเอาห้องเา้บ้านบ่านบ่านเปรี้ยวหรอกแต่บ้า่านอดำานั

哇。 าเทีมหอมมเหน้ำใส่ละไมเลยมันนี่น้เป็นเก็๊ยวอืมปลากรเทีมกไร่าาัี้น้ำแลกข้าคระไเงี้ยนียกบอกว่าเส้นคลองเลยนะเส้นคล้องแรกเป็นเกพกเกลากะทยมบินหอมโค้กักแหได้่ะเกปากรทียมมากินแล้วเนาะเอ บปเลยเอาไปติปับหาน่ตนไอ้ไเอาเร็วคุณกลวย่ไรนี่แม่พ e ี่น้องเออเอายับยืนเอากัน no แีบแขน้องดี่นี่จะปวดต่าตงแล้วมาแบกเบดเเอาเด้อพี่น้องงมเมื่อไีเป็นยังมือ่มีพ่อนนมอีกล้วล่ะ ไม่เดีวอ๋ไยัเลยไม่กายอไม่ใจไม่กายหลักกายโอ้ไม่ดังกายเนาะใจ่ดบ้าในเออตอนนี้ันใหม่อาสิ่งกระดิ่ของศักดิ์สบบดสาดมาเต็มเมือนเด้บเต็มเด้อใส่คุณเช่าียสาเต็มเด้ออเ็กบ้านเดกบ้านรงตกก่อนินึ่งมือเน่เออนะจักอาทิตย์หนเื่อว่านี่ เดี <Five? S 1> qui, ๋ยวฟาที hmm. oh, like Ooh, right? mm ่ที่เดีเอะ้๋อเอาข้านโอ้เข่ารําบหนเขารัมปะนี่เขารมปนี่มากินเข่ารัมปะขอกำกต้องใช่ไมไมใช่ดกขได้เป็นปอสเขาบอกให้เขาประกากินเลยใหม่ของบริเป็นปอสหรือไงไม่องคอยเติมเอี่นบอส่ะไม่เดวมาสั่นป่ะคุณเป็นบอกถาวังใส่ข่า Ed, ขขาใส่เขามเขาอยากคืออมาเนกินเดียวได้ยังไดเกี่ยวกับจัเเขาอยู่ในตู้เย็นเขาอยากกอดเา่าันมีเขาคำที่ปอม่มาสูเจ้าเขานี่ยม่เนปเี่ยเขาอไม่ปวด้เวลากินเขาคำเขาเป็นนาเขากอี่ดีเลยเขาคก็เขาก่อเนาะเอาถวยมปเสยจ้อวันกันกนี่ขาอย้อกินจ้ายาร่เขายก้านะคือ หากเขา,ามนดเนาะา่อาแซื้อจิ้มขนมาขมือซื้อจิ้ป้าๆเียเข้าวเมืออม่อหาบาทันอมกเตีเบิดอพี่น้องเอ้ยเบิแบ <c oughs> กินได้รจะบตเตอรี่นี่แหละสีดำกับตอนนี้แหละต้อนเบตเตอรี่กมันมันเดี๋ก็เบตเตอรีเบิดนึ่ ไก่ค้นแช่ตุ๋นเนื้อและลอยค้นเท่านั้นติดทานเลยนี่อย่างนี้เลยทามันทันแ่ปีใหม่เนี่ยจะรองชีหม่ลย้องรองปีใหม่น่ยนั่นประมาณเดือนหนึ่งเนาะสมสคนใบบวเ้ยเดอน่าให้มันเคนอือเดือนเบิรดคน่สามิบสิบท่น มือเดียวเลยมือเดียวเลยบอกให้ได้ะมืันตึงหนาแดงเหมือเดไอ่เกียรขคืนยุ่ยมือหาหกคนมือสิบคนแล้วอยู่ทุกเบอร์งากับมาแล้วถาคนี้น่าสนอมือเดียวเลยน่าสนอมือด้มากเมานโตมหาหมืนดูหันกัปอแม่อยู่นะไ่หน่อแบอกว่ามือได้คุณจัมากตซิ ดีสิมาเด้อพี่น้องคุณจอยสิมาเด้อดีใจเลยแม่บนมาวัดเพราะว่าต้องทำี่ขายายบพวกขายสินค้าสนาปิดสิากริดตเอมากเลยเป็นหนาจะว่ามาเออแม่เนาะแม่เพิ่มแตย่เห็นหนาจะว่ามาเนาะ

ไปเดือยังวโอเคเื่อเพือมันบมันเื่อยังเป็นแห่งๆแบบนี้นะเพราะว่านันมิดหนาพุนเนี่ยมันเดิมแก่อย

quá thì không quá sao quá đây mùa này hả cô lập tên sợ đẹp ủi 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 Tốt ủi đấy ngay โอ้ยคนถือกองกะไอหกเอาหอกอยู่โอ้เอาจนได้อีด่ามิตราไม่ได้สิซื้อบาบูกินบากระถิ่งใหญ่เนาะ đây là kim đó không chơi <nói> đấy cái đài mà này là <laughs> đấy, bố. Bố mà. Ừ. Tổng, tổng thể quý đâu khoang thể mà ma kết chính khoang này uh. này กับไปเอเข้ามาได้ทีเน้อเ้ยขากแงยางด้มาวิววิอของสีใสบุญี้เนาะจะข้าวดบบผสมจะข้าวบบยางเพราะเ่าแล้วบดแบนั้นเนาะไปสีเป็น้นถือเด้อจะส่องเขไจะเป็นค้นถือนี่ข้าสเป็นค้นถือเออเพราะว่าข้าสีบปถือย้ำกับเป็นไปอันนี้เเพราะว่าเออเพราะว่าขาสีมันยางเบิ่องมู่บ่ไรเด้่ยขาก็สีเป็นคนอาสาถือ ผมว่าเฮาบ่มีควบผูกควบสมาชิสิไปควบสามารถสิไปเก็บก็ว่าค่าถือกลอ่องเนาะถ่ายเอานางอีกพี่น้องก็จะตามมาเนอะเดอ๋ยว <c oughs> เป็นชาติเหตุคิดพูดพี่น้องคันคอยฟ้าในปีใหม่กับสิเลี้ยงกุ้งเพ, <c oughs> พิ่นนี่ยฮะเลี้ยงกุ้งเจสร้องท่านในปีใหม่แต่บา้าถ้าเกิดบ้าวผ่านท่านในปีใหม่ก็อาจสิบอะไรสร้อง,ลงเลยอยากกุ้นงน้ำตาบกเบิ่งกับยังบัไข่เนาะตามเนี่ นี่แต่อาหารไอเจ๋อนี่ฮะนี่ไม่ได้อ่ะยันเขาไปได้ยุที่อื่นแม่ห้มยจะได้ออกมาตัวงามโบเอาไปไปเอาตัวขี่ดาดายแห่งตัวนี้เดี๋ยวมันเป็นเลยไปเพื่นอยากเพื่นเพื่นอยากกุ้งต่อเพื่อนอยากเออให้ผ่านได้เลยเนาะเออกดติดตามเนี่ยเพื่อบาให้เจโบได้กินกุ้งเด้อพี่น้องเอ้ยไป